สวัสดีครับ ผมดนัย คมคายครับผม ชาวกัมพูชาปั่นเพื่อแม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ปีนี้ปีที่สองเราจัดนะครับ เราทำทีมงานกับนักปั่นเรามาถึงอุบลราชธานีแล้วครับ วันนี้ ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทีมงานทุกคนนะฮะเฉพาะคนพี่ไก่นะครับ แล้วก็พี่ต้น แล้วก็ทีมงาน แล้วก็พี่วิทยานะครับ แล้วก็ทีมงานอื่นๆและพี่พี่นักข่าวทุกๆช่องนะครับ ทีนี้เราวันนี้วันที่ เกือบ สิบสี่ใช่ไหมฮะวันวันที่วันที่ยี่สิบสี่อ่าสิบกว่าวันที่ปั่นจาก พระราชวังมาวันที่สิบเอ็ดนะครับ เมื่อเช้าวันที่ยี่สิบสี่ก็ได้ออกจากทาง ด่าน
ช่องเม็ก
แจ้งมาจาก ช่องเม็ก
ชาวทองแม็กครับมาจากปากเซนะครับ
อ๋อ
ก็พรุ่งนี้เราจะมุ่งเข้าไป กรุงเทพนะครับ จะผ่านอีกประมาณ สามสี่ จังหวัดนะครับ
จะผ่านจังหวัดไหนบ้างครับ
ก็ สุรินทร์นะครับศรีสะเกษ
ศรีสะเกษสุรินทร์
ศรีสะเกษสุรินทร์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ แล้วก็เราจะเข้าไป
โคราช
นนทบุรีนะครับ แล้วก็ กรุงเทพมหานครนะครับ
จะใช้
ในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
ใช้ถนนเส้นสองสี่เป็นหลัก
ครับผมถนนสองสี่เป็นหลักนะครับ
เอ่อจุดเริ่มต้นของการปั่นครั้งนี้เริ่มต้นจากที่ไหนครับ
ก็ ที่หน้า สวนหลวงพระราชวังนะครับ
ครับ
ครับก็มีพี่น้องประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ คนนะฮะผู้นักแสดงดาราไทยเรานี่แหละฮะ
เริ่มต้นที่ประเทศไทย วันวันวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม วันที่สิบเอ็ดนะครับสิงหา
ครับ แล้วเข้าสู่กัมพูชาวันวันที่เท่าไหร่ครับ
เข้าสู่กัมพูชาวันที่ สิบหก นะ
อ่า
วันที่ สิบหก เข้ากัมพูชา
เข้าเข้ากัมพูชานี่ทางทางช่อง
ทางด่านเกาะกงครับผมอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ
ด่าน ครับครับ จากนั้น อยู่ที่กัมพูชานี้ผ่านจังหวัดอะไรบ้างครับ แล้วค่อยเข้ามาที่สปปลาว
จากเกาะกงเรามุ่งไปสเรอัมบัลสเรอัมบัลแล้วก็ไปพนมเปญ พนมเปญก็ออกมาจากกำปงจามกำปงธม
ครับ
แล้วก็เข้ามาสตึงแตรง แล้วก็เข้าด่าน ลาวกัมพูชานะฮะที่ช่วงสตึงแตรงแล้วก็เข้าไปปากเซ
อ๋อ
นะครับ
ครับ ครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับทางทูตประจำกัมพูชาด้วยนะครับท่านต้อนรับอย่างดีที่กัมพูชาทูตไทยนะครับ
อ๋อ
นะครับปีนี้เป็นปีที่สองอย่างที่ว่าแล้วก็ชาวกัมพูชาด้วยเขาก็ต้อนรับอย่างดีนะถนนหนทางก็ตามทางมาก็ให้กำลังใจนะครับ
ครับ
มาถึงประเทศลาวก็เช่นกันนะฮะบอกว่าการปั่นปีนี้ก็เพื่อเทิดพระเกียรติของพระพระราชินีประเทศไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์นะ ระหว่างประเทศนะมิตรภาพสามประเทศด้วยกันนะครับ
อืมครับ
และก็ชาว ชาวไทยทุกๆคนนะครับตั้งแต่วันที่ออกมาจาก พระราชวังแล้วนะครับทางพัทยาระยองจันทบุรีจังหวัดตราดนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าทุกๆจังหวัดด้วยนะครับที่ให้ความต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับพวกเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ได้ แวะเข้า ทุกทุกทุกจังหวัดนะครับและก็ ช่วงแรกเลยณวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าจังจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมที่ให้โอกาสเข้ามาเยี่ยมชม ปีนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกสำหรับผมในชีวิตนะครับที่ได้ผ่านมามามาอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็หวังว่าจะเป็น ต่อต่อไปนะครับทุกๆปีนะครับผม
ไม่ทราบว่าโครงการนี้ของท่านดรเนี่ยมีจุดประสงค์ในการปั่นเพื่อพระเกียรติอ่ามีจุดประสงค์ อะไรบ้างครับ
ครับ
ในการปั่นเพื่อพระเกียรติครั้งนี้
จุดประสงค์นะฮะปีนี้ก็เพื่อ เฉลิมพระเกียรตินะครับแปดสิบสี่พรรษานะครับแล้วก็ผมทำนะโครงการนี้เปิดมาขึ้นมาก็โครงการปั่นเพื่อตอบแทนแผ่นดินแม่นะครับ ผมอยู่ได้มาถึงวันนี้พูดคุยกับพี่ๆก็เพราะว่า พระองค์ได้ช่วยชีวิตผมไว้ตั้งแต่สมัยสงครามกัมพูชาฆ่าฟันกันนะครับผมก็หนีภัยมาตอนนั้นอายุสามขวบนะครับ ก็ได้มา พักที่ศูนย์เขาล้านจังหวัดตราดนะครับพระองค์ก็ได้เสด็จไปก็ เจอผมนะฮะเด็กมีแต่หนังกับกระดูกนะครับก็เลยช่วยผมไว้ให้อาหารการกินดูแลการสุขภาพต่างๆนะครับ
ครับ
จนถึงมี มีแรงนะครับแล้วก็ส่งไปเรียนที่ อำเภอคลองใหญ่เนี่ยนะฮะ
ครับ
หลังจากสิบสี่ ปีอยู่กับท่าน ท่านก็ให้เลือกว่าอยากจะไปเรียนต่อที่ประเทศไหน ผมก็ได้เลือกประเทศอเมริกานะครับ
ครับ
ประเทศเต็มไปด้วย อะไรสิ่งดีๆนะครับ
อ๋อครับ
ก็ได้ไปเรียนนะครับ จบในด้านแพทย์มา ยี่สิบ กว่าปีที่ที่ที่ออกจากประเทศไทยไปเป็นครั้งแรกเมื่อ ศูนย์เจ็ด ได้ย้อนกลับมา แล้วก็แล้วก็ไปได้โอกาสไปเข้าเฝ้ากราบขอบพระคุณท่านนะครับ เป็นครั้งแรก
ครับ
นะครับ ก็จุดประสงค์ก็คืออยากจะมาตอบแทนแผ่นดินแม่นะครับ คือในการที่มุมมองของผมเนี่ยถ้าหากว่าจะช่วยอะไรได้ก็ในด้านเกษตรเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
รู้สึกภูมิใจประทับใจที่ได้ทำเพื่อท่านใช่ไหมครับ
ภูมิใจมากนะครับที่ที่ได้ทันทำ เพื่อท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นนะครับในการการช่วยในการเกษตรต่างๆในประเทศไทยนะครับ กัมพูชาลาวนะครับ การปั่นก็ก็เหนื่อยนะครับ แต่ว่า ผมเชื่อว่าพระองค์ท่านก็เหนื่อยเหนื่อยกว่าผมร้อยเท่านะครับ มาถึงวันนี้เราก็จะเอาโอกาสนี้ตอบแทนโชว์ ความเหน็ดเหนื่อยว่าเราสู้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณพี่อนุสรณ์ด้วยที่ที่มาเข้าร่วมในกิจกรรมปีนี้นะครับสองคนเราลุยมาตลอดนะครับ แต่ก็เพื่อนๆทุกจังหวัดพัทยาระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราดในนี้ก็ อุบลราชธานีนะครับนักปั่นนะครับ ในประเทศไทยเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้มาโดยตลอดนะครับให้กำลังใจตาม Facebook ไลน์ ต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าย้อนกลับเนี่ยทางทุกๆคนก็จะรอรับที่ นนทบุรีนะครับ เพื่อจะเข้าปั่นเข้าสู่พระราชวังด้วยกันนะครับต้องขอบคุณพี่ๆทุกทุกท่านมากเลยนะครับ
ครับอยากให้พูดตรงนี้ครับตรงที่ว่าท่านดรจบมาทางแพทย์แต่มาส่งเสริมทางด้านของการเกษตร ต้นคิดยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
แพทย์นะฮะถ้าดูลึกๆเข้าไปเนี่ยมันมันมันก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับผมแต่ในการเกษตรเนี่ยอ่ามันมันการกินการอยู่มันก็ต้องอยู่กับอาหารการกินอยู่แล้วนะครับ
อืม
การเกษตรเนี่ยก็อยากจะเน้นในเรื่องทางไม่มีสารพิษนะครับ
ครับ
ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับไม่ว่าจะผู้ปลูกผู้กินผู้ซื้อผู้ขายทุกคนก็มีสุขภาพดี
ครับ ครับ
ทีนี้ ในในนามเป็นหมอเป็นแพทย์นะครับก็ ยืนยันเลยว่าอาหารที่ไร้สารพิษเนี่ยมันมันดีที่สุดแล้ว
อ๋อครับอ่าไม่ทราบว่าใช้โครงการนี้หรือเปล่าในการเผยแพร่โครงการของเกษตรอินทรีย์ตรงนี้ครับ
ครับผมผมจะเผยแพร่ใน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 จุดตรงนี้ในในด้านเกษตรนี้นะครับ หลังจากเราปั่นปั่นเพื่อแม่จบแล้ว เราจะมาคุยกันเรื่องในการเกษตรนะฮะต่างๆในประเทศไทยกัมพูชาและลาวนะครับเชื่อมความสัมพันธ์สามประเทศนี้ ให้ให้ดีที่สุดในด้านเกษตรนะครับผม
ครับ ดังนั้นก็จับจุดได้ว่าเป็นการเทิดพระเกียรติสองเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสามประเทศนี้สามเป็นการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์เผยแพร่เกษตรอินทรีย์
ครับผม ครับผม
เพื่อสุขภาพของประชาชน
ครับผม
ครับ
โอเคครับ
อืมครับผม
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ